โอ้โหท้องฟ้ามืดครึ้ม ดูแอปเปิลทุกคน โอ้แอปเปิลเต็มต้นเลย ดู สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ T Ning in Germany นะคะเมื่อนี้คุณเองสิพาจะพาทุกคนเข้าป่า เข้าป่าเพราะว่าตั้งแต่หนิงลุ้นมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่แบบปีนี้เยอรมันมันจะแล้งนะคะไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นักนะคะซึ่งหลายวันมานี้นะคะมีฝนตกหนักแล้วก็อากาศชื้น เมืองทางแถบหนึ่งเนี่ยก็จะมีแดดสลับฝนนะคะวันนี้ก็อากาศดีแต่ครึ้มๆ ปะ เข้าป่า ในช่างพามาส่องเห็ดมาลุ้นกันว่าสิมีเห็ดบ่ปะ ปะย่างออกกำลังกายบ่ค่อยตั้งใจเท่าใดดอกจ้า <laughs> เบิ่งตะกร้าก็ฮู้ บ่ได้ตั้งใจมาเก็บดอกมาส่องซื่อๆที่จริงมันก็เป็นทางเนาะให้เดินไป แต่หนิงบ่กล้ามาดอกจ้ะ เอาจักรยานมาก็ได้ปั่นมาบ่กล้ามาเด้อจ้ะผู้เดียวนะไม่กล้ามาหรอกทุกคน ย่าน ย่านทั้งคน ย่านทั้งผี <laughs> ย่านผีหลอก ใบไม้ร่วงลงมานี่ก็ยังตื่นแล้ว อย่าว่าให้มาเก็บคนเดียวเลย ต้องรอในช่างหรือไม่ก็ให้พ่อปู่พามา เสียงไอ้หยังล่ะ เจออยู่จ้ะทุกคน เจอใบไม้อะเต็มเลย ไซปลาปลาแบบว่าเฮีย มาโฟโต้ <laughs> ไม่เป็นอย่างนี้จ้ะ เป็นแรงๆไม่มีกลิ่นอายของเห็ดเลย แม้แต่นิดเดียว โอ้ย สิเห็ดจังได้บอกแล้วว่าอย่าเอาตะกร้าใหญ่มา มีเห็ดไหม ฮะ มีไหม มีไหม ไม่มี มีแต่ใบไม้ ปกติมาเก็บตรงเนี้ยเต็ม <laughs> แก ไอ ไอตะมัน ขาไปนะ หาวดงดง <laughs> ภาษาอีสานขาไปหาวดงดง ขากลับ <laughs> คอตกแต่แสะ บ่พอจากดอก <laughs> หมายถึงว่า ขาไปเมื่อกี้นะคะ ร่าเริง ตื่นเต้น แบบอุ้ย จะได้เจอเห็ด ขากลับ คอตกแต่แชะ คอตก ไม่เจอเห็ดสักดอก พี่น้องเอ้ย ไปเราไปหา เก็บแอปเปิลกันนี่ <laughs> ไปแอปเปิลข้างทาง ไม่ได้เห็ดก็ได้อะไรสักอย่างแหละกลับบ้าน เสือจะจับ กลับมือเปล่าไม่ได้ เราคือเสือ จอดจอดค่ะ <laughs> จอด จอดให้ที่รักเดี๋ยวนี้ เห็ดไม่ได้ ขอได้แอปเปิล ดูค่ะเนี่ยอุ้ย แอปเปิลทั้งหน้าเลยต้นนู้นยิ่งแดง ต้นนู้นยิ่งแดง ต้นนี้โอ้โหต้นนี้เตี้ยหน่อย อือหือ ไม่ได้เห็ด โอ้ยล้นเต็มพื้นเลย ป๊อดหน่วยงามๆ โอ้ยลูกสวยๆแดงๆโอ้ยสวยจังเลยชูชื่น เนี่ย นกชื่นน่ะ ดู ล่ะ โอ้ยลูกสวยๆเลยร่วง โอ้ย ไม่ได้เห็ดก็ได้แอปเปิล นี่จ้าดู ทุกคนเด้อโอ้ยลูกแดงๆมันร่วง ลูกนู้นก็ดี ลูกนั้นก็ได้ ต้นนี้ก็ร่วงเต็มเลยลูกบักใหญ่เลย ปาด พันอย่างน้อนี่เนาะปาดแซกโลดโอ้ยเสียดายแท้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้หาลูกแบบดีๆ ชัด <laughs> แซกโลดกุกมา ปูดู มัน ฮะ โอ้ลูกใหญ่มากดู โอ้ยทุกคน นี่อยู่บนต้นอ๋อพันนี้ลูกใหญ่ยักษ์ โอ้ทุกคนบรรยากาศดีจังเลยโอ้ยลูกใหญ่ๆเลยว้ายร่วงเต็มเอา เอาที่ร่วงๆนี่แหละ ว้ายลูกบักใหญ่เลย เนี่ย โอ้ยังสวยๆอยู่เลยต้นก็ไม่สูงมากนะคะนี่มันปีนได้อยู่ <laughs> เอาไม้มาใส่ เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์เลย นี่อันนี้อีกพันหนึ่ง แก้มแดงๆข้างล่างคนมาเอาแล้วเหรอเนาะ นู่นมันมีแต่ข้างบน นี่ต้นนี้อีก นู่นยาวไปนู่นเลยทุกคนดู ต้นนี้อีก โอ้โห ร่วงเต็มพื้น เดี๋ยวเราปั่นจักรยานมากันพรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ จะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าต่อ ไว้เอาโทรคอม เนี่ย ทุกคนก็จะมาเดินเนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหม เป็นทางเดิน คนระมัดระวังปลอดภัยค่ะที่นี่นะเวลาเดินเวลาปั่นจักรยานเนาะ นี่ซื้อเค้ก มาค่ะทุกคน
Weintrauben sind ja zuckersüß, ne?
ตอนนี้อยู่บ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะพอดีก่อนหน้าเราจะไป ส่องเห็ดนะคะไม่ไปเก็บ ก็ซื้อเค้กไว้กับ ร้านที่ที่เป็นโรงแรมอะที่เรา เน่งพาทุกคนไปดูที่ว่าจัดงานครบรอบวันแต่งงานนะคะเขาจะมีเค้กขายโอ้ยตกใจ <laughs> จ้าพ่อปู่เรียกเมื่อกี้ตกใจ <laughs> ตื่นหมดมะเขือเทศลูกเล็กบ้านพ่อปู่ เต็มเลยนี่สี สีส้มๆแล้วก็สีเหลืองๆก็มีนี่ อ๋อมันแตก มันแตกโอ้มันสุกจนแตก เองบอกเดี๋ยวเก็บให้เองเดี๋ยวเก็บให้เอง เดี๋ยวเราไป นู่นนู่น ราสเบอร์รี่บ้านแม่ย่าจะเกิดอะไรมันจะแดงทีหลังบ้านเองนะ ก็เลยแบบได้โอกาสนี่แหละจะมาจอบ อ๋อมันทำไมหลุดแบบนี้ จะมา ลอยราสเบอร์รี่กินเอ้ามัน เล็กนะดู โหต้องหักแบบนี้เลย เอามาทำไมเละง่ายแท้ เออ นี่แกะน้อยเดียวก็เละ โอ้เก็บยากมากเลยอันเล็กเนี่ย นึกว่ามันจะง่าย คุยกันอยู่ มาตรงนี้มาตรงนี้ โอ้ยตรงนี้ก็เต็มเลย มันจะต้นลูกเล็กไง อันนี้บุชโทมาเทนป๊อดเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยดูนะ โอ้ยเอออันนี้ค่อยแบบ แข็งแรงอันลูกเล็กๆ อืมแตก <laughs> นี่ได้แล้ว นี่อะโวคาโด
Egal wie Sonne.
ผลมามา ขึ้นแล้วค่ะ ทุกคนดูใหม่นะคะนี่
Nö, Sonne weg.
มาเดือ รีบกลับบ้านเดี๋ยวค่อยมาทำคลิป ลินดี้จ๋า กินข้าวเสร็จแล้ว มาดูสิแม่ได้เห็ดเต็มตา แม่ได้เห็ดเต็มเลยลูก มาปลอบใจแม่นี่มาหอมแก้มแม่นี่ หอมแก้มปลอบใจแม่ดิ กลับมาบ้านแล้วจ้าทุกคนจ้า ปลอบใจตัวเองมานานบ่ได้เห็ดจากดอก นั่นล่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ยมาตอมหยังพึ่ง คนหวานเนาะ โอ้ย เอาตะกร้าใบใหญ่ไปไหล ว่าแล้วดีอกดีใจเนาะ เห็นเห็ดในสวนก็นึกว่ามันจะมีเห็ดเนาะ ไปป่าไม่มีเห็ดอะไรเกิดขึ้นมาเลยแบบไม่มีกลิ่นเห็ดไม่มีอะไรเลยไม่มีเห็ดสักชนิดนะคะถ้ามันขึ้นเห็ดขึ้นมาบางชนิดเนาะไม่แบบเห็ดไตเบื่อเห็ด พิษอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆมันก็แบบเออมีเห็ดแล้วในป่าไม่มีอะไรเลยจ้า ไม่มี ไม่มี แต่เราจะไม่ท้อ เราจะไปใหม่ เมื่อมีโอกาสไว้ไปใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ้านแม่ย่าก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าจะเดินพาดูมะเดื่อนะคะก็เลยแบบในช่างก็รีบกลับบ้านนี่ก็คุยกับพ่อปู่แม่ย่านั่งคุยกันเนาะว่าจะเดินแม่แม่ย่าบอกไปดิไปทำแบบไปถ่ายไปถ่ายให้เพื่อนเขาดูอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวหนิงไปใหม่วันศุกร์ก็วันเกิดแม่ย่านะคะทุกคน เนาะเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะคะวันนี้แม่ย่าไม่สวยก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายกดไลค์ปลอบใจให้ที่หนิงนะเด้อ ถึงไม่ได้เห็ดเราก็ได้แอปเปิล นะคะแล้วก็มะเขือเทศพ่อปู่ให้มาแล้วก็เบียร์ขวดหนึ่ง ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ไปทำใจก่อน ทำใจ นั่นนะ ด้วยน้ำชาไปเด้อ